แทรก Screen Recorder เลือกแล้ว 20 นาฬิกา บันทึก
วันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันของศึกมวยไทยพลังใหม่ สวัสดีค่ะดิฉันเอวาก็มารายงานตัวกับพี่น้องกันเช่นเคยนะคะในทีมงานของหนุ่มเอกหนองหานที่จะได้มาให้ทัศนะคู่มวยในวันนี้ให้กับพี่น้องได้นำไปพิจารณาในการต่อสู้กันเช่นเคยค่ะซึ่งวันนี้ก็ตรงกับพุธที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ถือว่าวันนี้มากับบรรยากาศที่เย็นเยือกกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงเย็นลงอย่างฉับพลันก็ขอให้พี่น้องสมาชิกของดิฉันทุกท่านได้รักษาสุขภาพกันเอาไว้ให้ดีด้วยนะคะกลับฤดูการเปลี่ยนแปลงของฤดูหนาวที่มาเยือนกับพวกเราในครั้งนี้กันนั่นเองค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะให้ทัศนะในศึกมวยที่จะมีการแข่งขันดังกล่าวนี้ดิฉันก็จะมาแจ้งใบรายการกับคู่มวยที่จะทำการแข่งขันของศึกมวยรอบ 64 ขุนพลในสายที่เหลือว่าจะมีการต่อสู้กับใครกันบ้างของวันนี้กันนั่นเองค่ะ เริ่มจากการต่อสู้ของทางด้านหลิงหลิงสิริลักษณ์สท3ไทยแลนด์พบเหรียญอยู่เซินเกียรติอินซียิมสันธมาลาเกียรติทานวันตวนพบไอรัชนกศรีนอกเมียวโจฟงเกียรติโจฟงยิมพบยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มยิมรัตนมณีไปมีรักพบชีฟุเกียรติประตูฟ้า หลังจากที่ดิฉันได้แจ้งรายชื่อนักมวยตามใบรายการให้กับพวกเราได้ทราบกันแล้วเราก็มาเข้าสู่การให้ทัศนะกันเลยนะคะว่านักมวยที่มีรายชื่อดังกล่าวนั้นจะอยู่มุมไหนและใครที่ดิฉันจะให้เป็นผู้ชนะในการแข่งขันผ่านเข้าสู่ในรอบต่อไปของศึกมวยรอบดังกล่าวกันนั่นเองค่ะ ในวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันของศึกมวยไทยพลังใหม่ถ่ายทอดสดทางช่อง True You เริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาโดยคู่แรกจะเป็นการพบกันระหว่างหลิงหลิงสิริลักษณ์สท3ไทยแลนด์จะอยู่ที่ทางด้านเพชรสุขใสพิทักษ์ทางหลวงพบเหรียญอยู่เซินเกียรติอินซียิมซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านปืนใหญ่สอทองคำมวยคู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยดูแล้วจะพอๆกันนะคะหลิงหลิงจะได้ในชั้นเชิงฝีมือความคล่องตัวที่อาจจะดูดีกว่าในขณะที่เจ้าเหรียญอยู่เซินก็จะได้รูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นนักจอมวางแผนในการต่อสู้ในด้านเชิงวรยุทธซึ่งในการต่อสู้แบบเชิงมวยไทยไฟล่าสุดเอาชนะทิติยาป้อมเสนของเรามาได้ในขณะที่หลิงหลิงสิริลักษณ์ชนะคะแนนทัพเทวาสิทธิเทวาทองมาซึ่งดูแล้วถ้าเทียบการผ่านมวยทางด้านหลิงหลิงจะเจอมวยแข่งมามากกว่าเคยผ่านการต่อสู้ของมวยรอบมาบ้างกันแล้วแต่อาจจะยังไม่ประสบผลสำเร็จในขณะที่คู่ต่อสู้เจ้าเหรียญอยู่เซินอาจจะผ่านการต่อสู้แบบของการเจอกันในตัวแสดงมาอาจจะยังดูไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นักแต่ก็ดูว่าจะสูสีกันมากจึงได้ประกบมาให้เจอกันนั่นเองค่ะเหรียญอยู่เซินได้ความแข็งแกร่งส่วนสิริลักษณ์ได้ฝีมือมวยคู่นี้ถ้าจะให้ดิฉันชี้ดิฉันก็ยังมองไปที่ทางด้านหลิงหลิงสิริลักษณ์สท3ไทยแลนด์จะชนะเหรียญอยู่เซินเกียรติอินซียิมผ่านเข้าสู่ในรอบต่อไปได้กันนั่นเองค่ะ คู่ค้ำค่าสันธมาลาเกียรติทานตะวันจะอยู่ที่ทางด้านฤทธิ์เสตู่แก้วสำริดจะพบกับไอรัชนกศรีนอกซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านเพชรชันธันวาไอเคอร์มวยไทยสันธมาลาจะได้กระดูกชื่อชั้นการผ่านมวยมาก่อนได้รูปร่างสูงใหญ่และยาวกว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เจอกับยอดฝีมือตัวจริงมาก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นยอดฝีมือที่ผ่านประสบการณ์ต่อสู้มาบ้างแล้วในขณะที่ไอ รัชนกศรีนอกเป็นยอดฝีมือดาวรุ่งที่พุ่งขึ้นมาทำการแข่งขันในรอบนี้ไฟต์ล่าสุดชนะวังบัวบานเกียรติบานชื่นแต่วันนี้ต้องมาเจอกับทางด้านสันธมาลาซึ่งไฟต์ล่าสุดชนะที่นิกเกิลน็อกเอาวาวานิชารีโชคประจักษ์บอกได้เลยว่าเจอศึกหนักอย่างแน่นอนสำหรับไอรัชนกคู่นี้ดิฉันมองไปที่ทางด้านสันธมาลาเกียรติทานตะวันจะชนะไอรัชนกศรีนอกในการผ่านเข้าสู่ในรอบต่อไปได้กันนั่นเองค่ะ ลองคู่เอกค่ะจะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเหมียวโจฟงเกียรติโจฟงยิมจะอยู่ที่ทางด้านสิทธิชัยสประสบโชคพบยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มยิมซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านโตโต้กรวยในเมืองยิมเหมียวโจฟงจะได้ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยเบอร์ดีมามากกว่าได้รูปร่างสูงใหญ่และยาวกว่าเป็นยอดฝีมือที่มีเพลงเตะฉมังขึ้นชื่อว่าเพลงเตะทะลวงใจมีวรยุทธ์ที่เน้นการเตะเป็นหลักถือว่าเป็นยอดฝีมือที่ผ่านบนสังเวียนของการต่อสู้มาพอตัวในขณะที่ยุ้ยจิรนันท์ก็จะได้สภาพความสดของร่างกายได้ความแข็งแกร่งฟอร์มการชกของทั้งคู่ในไฟท์ที่ผ่านมาเหมียวโจฟงชนะคะแนนแพนเค้กเขมนิจจาวิกรมาในขณะที่เจ้ายุ้ยจีรนันท์ชนะที่นิกเกิลน็อกเอาท์จินไปชวนเกียรติหอชีสิงคู่นี้จึงดูสูสีกันมากเหมียวโจฟงได้ใหญ่ได้กระดูกในขณะที่ยุ้ยจิรนันท์เสียเปรียบรูปร่างเตี้ยสั้นเล็กกว่าแต่ได้ความสดกับความแข็งแกร่งของการต่อสู้ในวันนี้ถ้าจะให้ดิฉันชี้ยังมองไปที่ทางด้านเหมียวโจฟงเกียรติโจฟงยิมจะชนะยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มผ่านเข้าสู่ในรอบต่อไปได้กันนั่นเองค่ะ คู่เอกในรายการของวันนี้ข้ารัตนมณีไปมีรักจะอยู่ที่ทางด้านดาวเด่นพีเคแสนชัยมวยไทยยิมจะพบกับชีฟุเกียรติประตูฟ้าซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านเพชรลำพูนหมวดตัดลำปางรัตนมณีถือว่าเป็นมวยยอดฝีมือที่พัฒนาเชิงการชกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วซึ่งไฟต์ล่าสุดชนะที่นิเกิลน็อกเอาท์ป้อมปราการเกียรติบาดาลมาในขณะที่คู่ต่อสู้เจ้าฉีฟุก็จะได้สภาพความแข็งแกร่งได้ใหญ่ได้ยาวกว่าแต่ในด้านวรยุทธ์นั้นไม่ได้โดดเด่นอะไรไปมากนักแต่เขามีพลังที่มหาศาลที่ขับเคลื่อนในการต่อสู้แต่กันนั้นก็ตามในด้านการต่อสู้ของเชิงมวยไทยฟอร์มล่าสุดก็ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเองนะคะเอาชนะทางด้านเพชรมุกดาเกียรตินรินทร์รินนักมาอย่างฉิวเฉียดด้วยคะแนนแต่วันนี้ขึ้นมาเจอกับรัตนมณีของเราถึงแม้ว่าจะแรงดีแค่ไหนก็ตามซึ่งมาเจอกับรัตนมณีที่เป็นมวยฝีมือชกเกมตั้งรับเก่งถือว่าวันนี้เจ้าชีฟุเจองานหนักอย่างแน่นอนแต่ก็จะต้องดูที่พลังของทางด้านรัตนมณีของเราด้วยถ้าสามารถยืนหยัดอยู่ได้กำลังไม่ถอยใช้กลยุทธ์วิธีในการโจมตีฝ่ายตรงกันข้ามบวกกับกระดูกการผ่านมวยของเขาที่ดีกว่าจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ของวันนี้ผ่านไปได้กันนั่นเองค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการให้ทัศนศึกมวยไทยพลังใหม่เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ